สวัสดีครับพี่น้องปังโกกพี่น้องปังไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพิ่นคือกระเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศนะครับอยู่ในสำนักงานหมอลำเป็นลำเพิ่นครับมื้อนี้บรรยากาศดีอีกมื้อหนึงครับวันที่ยี่สิบสามนะครับ มื้ออื่นเฮาก็จะไป
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
นะครับ วางลำแล้ว โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง
เที่ยวไหนจังไหน
อยู่ครัว มื้อนี้ก็ซื้อไปตลาดมาแต่เช้าครับพี่น้อง
ครับ
ปนปูกับข้าวเจ้าคือกันหมดครับ
ซื้อ มะเขือ นะครับ
กินกับข้าวเหนียว
พริก
กินข้าวเหนียวครับ
นะครับปลาแดกปลาหุงผงชูรสชูรส
ข้าวเหนียวก็มี
เอา
ซื้อมาเบิดนะครับปลาคู
ดิ
ข้าวเหนียวก็มีข้าวนึ่งให้แล้ว
นี่ครับพี่น้อง โอ้ยพอว่าเราดำเนินการอย่าง
ข้าวเหนียวปูเยอะแยะเลย
ของแท้เลย
มาถามซอยมาจากโซ่กันเนาะ
นะครับ เอ่อเฮ็ด
เป็นยังละวันนี้
บักนาว
ต้องกินข้าวไอ้
โอ้เลยครับ
ผักกาดมีผักกาดหินมีผักกระเดาพร้อมคือกันครับพี่น้อง
นี่
ดองบนเด้อเขาอยากจำก็จำกัน
อืมผู้ใดเป็นดองมันเป็นดอง
อ่าเป็นดองกันพี่น้องครับผม้
นี่โอ ย
ต้องคอยเป็นเปล่าพ่อได้กินได้บ่นี่
กินได้ของดอง
ดิได้ดิโอ้ฟองดอง
ปะนะโอ้
ดอง
เออเป็นดองกันยี่ดอก
ดองบ่ได้บ่มีดอง้เลย
โอ ย ครับโอ้เดี๋ยวสมอรอ
พี่น้องครับเข่าโอ้บางคนขับหุงเข่าครับ
เอาแม่สวดสวด
เสียออกหุงเข่าแล้วเป็นมิตรเลยว่ามันยังครับ
อืมเนาะ
คือพ่อลูกเนี่ยแล้วเสียออกเนาะ
นี่ครับพี่น้อง
บอกความจริงเราแล้วเราไปเสียปลักไว้ว่า
ลืมเสียบปลั๊ก
ใช่
หมอไฟหมอไฟฟ้า
เจ้า
ปลา
หรือไร้สาย
เล่าตัว
นี่ครับ
ครับพี่น้อง
อสมอเป็นกินเข่าครับผม
ปนปู
นี่
ปูป่น
อ่า
ปูปน
กับปน ปน ปนกับปูครับพี่น้อง เวลาเพิ่นกินข้าวคือเวลานี่ครับส่วนมากเนาะ เพราะว่าเพิ่นตื่น
โอ้ย
เสีย
พักผ่อนเต็มที่แล้วตื่นกันมาครับผม
นาวพี่น้อง เต็มที่เลย นี่ครับ ไม่ต้องห่วง
บ้านนี่สิลาบปลานิ่น
โอ้หลับไปนี่นะ
จ้า
มีนัดกับยายอยู่บ่นี่
ผักสะเดา
ไปอยู่บ่
หึ
ยายนัดยายไปไปเนาะ
ไปไป
บ่ายโมงเขาก็ไปแล้ว
ตามบ่ายสองบ่ายโมงเนี่ย
เอาบ่ายสองไป แล้วก็สิคล้องเขาได้บัตรครับ
เว้ย
แล้วเหลือผู้เดียวเมื่อวาน
ปกติเราก็อยู่ห้าโมงตลอด
บ่ละกับขาดขาดขาดมีอย่างอื่นพอได้ซื้อแจมกันไปนี่แหละเนาะ
นี่ครับ
มาไปไปคำมันบ่มีเนี่ย
บางที่มันกับปูตัวน่ะอาจจะใหญ่กว่าพวกนี้จังซี่นะ
แม่นอยู่หันมันมันปลาคักๆเด้
อาหาร
โอ้
มันบ่ได้เป็นตลาด
แบบ
ไปจังได้เห็นตัวน้องนำ
ตลาดปลา
อืม
<laughs>
ไม่เคยกินอาหารทะเลบ่
โอ้ไม่ทางปลาหมึก
อืม
โอ้ จังแล้ว
น้ำห้า
อยู่ข้างเพชรบึงกุยครับพี่น้องเดี๋ยวไป
เฮ็ดหยังก่อน
เพชรบึง
เออ
เออ
เพชรบึงกุย ตัวไปน้ำเด้อมื้อนี่
เป็น ไปมื้อนี้ไป
เออนั่น
บ่ไปบ่ได้
ต้องไปนะ
ไป
ไปแท้ว่าว่าว่าฟัน
ไปเนี่ยเพราะว่าซื้อแล้ว
เออ
ฮอดเวลาก็ต้องไป
เออ
เออเพราะแล้วก็ต้องไป
เออ
สิพาขี่เลาะอ้อมหนองมื้อนี้
บ่แต่จะสวนนอนมื้อนี้
เออ
ฮะเบิ่งบรรยากาศ
บ่ได้ส่วนนอนดอกนี่พี่น้อง ป้าไล่สดเบิ่งบรรยากาศพร้อมโอ้ย
เราก็มอบเป็นกินข้าวกับอันฤาษีครับผม
กับเอา
กับ
กับอ่าวเพิ่นครับ
กับเอา
ถ่ายบ่ได้ครับอ่าวเพิ่นก็ได้
คนที่ติดเลี้ยงอยู่เนาะ
เออติดเหลืองครับ
ติดเลี้ยง สนั่นหวั่นไหว
อ่าวเพิ่นครับพระฤาษีนอนก็ตื่นครับบ่ได้บิณฑบาตได้
พี่น้อง
บ่ได้เป็นบาทได้มื้อนี้
เออพระฤาษีบ่ได้บิณฑบาตครับผม
มีคน
กินน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเนาะอาหารอีสานบ้านเฮาครับผม ป่นกระปู ผักกาดหิน
พักกันตก อืม
ผักกาดหิน
ผักกระเดาพี่น้องเอา
มันจะเพิ่มประกาศที่มัน
หมักถั่วผู้
โอ้
ครับผมถั่วผู้
เอ้า
สะเดา
ผู้วันมากินอีกบ่
บอก
โอ้
ผักนั่งเลย
ครับบรรยากาศในสำนักงานนะครับถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง
เอาว่าผักนั่งเลยว่า
ขอบคุณครับ
ย่างรอบๆจักรอบก่อน
นั่งสุภาพเลย
ไปใส่
นี่ครับ
ไปใส่
ย่างรอบสำนักงานจักรอบก่อนเนาะ
ช่องพอมันเป็นช่องนะช่องที่
ดอกมักมักเบิ่งย่างรอบสำนักงาน ครับพี่น้อง นี่โอ้ นี่ครับ รอบสำนักงานไทยพี่น้องเบิ่งก็บรรยากาศ นะครับ บรรยากาศดีอีกมื้อนึงครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่ มื้ออื่นก็แม่นเก็บสิ่งเก็บของ นะครับมื้อแลง พอมื้อแลงกับมื้อเช้านะครับเก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถขึ้นลา ก็สิไปตั้งเวทีแล้วเสี่ยอ๊อกก็สิได้ไปนำนะครับ มีหยังก็ซอยกันก่อนช่วงนี้นะครับพี่น้อง เพราะเทิงตั้งเทิงเก็บ เสี่ยอ๊อกอาจสิได้ลำเลียงก็สิลำแค่ฉากเดียวเท่านั้นก็สินอนยาวนะครับพี่น้องมื้อเช้าก็สิตื่น มาเก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถขึ้นลาเอามาลงสำนักงานคือเก่านะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศรอบๆสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ บรรยากาศดีอีกมือนึงนะครับ นี่ บรรยากาศรอบๆสำนักงานนะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย นะครับ พี่น้องลางคนก็ว่าโอ้ยมันถ่ายตานเดียวเนาะนะครับมันก็เนี่ยพี่น้อง ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับรอบๆสำนักงาน จักสิถ่ายหยังเนาะพี่น้องก็ นี่แหละสลับขับเข้ากันไป นะครับไลฟ์สดเนี่ย เบิ่งคลิปเนี่ยนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งเบี้ยกันเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินครับ เป็นกำลังใจให้กัน นะครับ เพื่อสร้างสรรค์ อันต่อไปให้พี่น้องเบิ่งตัว นะครับ
ผลมาป่าลังลองลองมาทะเลทราย มันเขาให้
เออก็ยังแบบผมเนี่ย
เครื่องเสียง
มาตั้งเลยนะที่เป็นพ่อก็
นะครับ
เรื่องของไง
ปลาหัวก็ไปมาตัดหัวไปโม ปลาเขาเป็นปลายังปลาที่
มาแต่ไสน้อ
ปะซี่
โอ้ยหากูตกใจมัดนี่ก็ได้
โอ้ ยิงยิก
ให้กันเรียกกันได้แต่กลัวกับแม่กันได้
รวมสมบูรณ์ ครับ
ชื่อนี่อุตส่าห์ว่าลักออกมาเบิ่งได้ ตัวเขาห้องคุณเมียอยู่พี่โอ้ยบ่ได้หยังแล้ว
แซ่บแซ่บ
เขามาห้องน้ำเมื่อคืนนี้ มาตรวจความเรียบร้อยช่วงตีหนึ่งตีสอง
ครับ อุ้ย
มันยังได้หุงหุงข้าวที่เสียบสายวะเนี่ย
โอ้ยกินไปแต่แซ่บ ใส่เนี่ย
ที่ว่าหมอของเขาบลูทูธดิ
เออ
โอ้ยหายเด้อเมียมันมองเขาบลูทูธดิ
เบิ่งทรง เจ้าตัว
เออ
นี่
ของเขารุ่นใหม่ไงสิ
เออรุ่นใหม่อะ
เว้อ
ว่าจะได้กินข้าวเช้ามันไม่ได้เกือบเที่ยงแหม
แต่ว่ามันเป็นของเขารุ่นเหมือนเที่ยงก่อน
ดิจิตอลเลยแล้วนะ
ดิจิตอลว่าที่สัมผัสหรือบ่สัมผัสว่าที่
เออ
อ่า
นี่ล่ะเดี๋ยวมื้อใดจับสลากกันที่ว่าเป็นลำเพิ่นจับสลากอีซื้ออยู่บังนี่ล่ะไปจับ
เขาจะให้ได้เขาบอกว่าเด้อมันถือ
หูจักแล้วหูจักแล้วว่าติหูจักแล้วเด้อ
โอ้ยนะ หม้อหุงข้าว
น้องคอยเนี่ยกันจกได้นี่เอารถมาใส่เอาเท่านั้น
ปีไก่บ่ได้จับน้ำหมู่
เป็นหยังคือบ่ได้จับครับ
ถ้าจะตั้งตั้งเวทีอยู่
เงียบประทันเนาะ
เออ
เมื่อนั้นปีปีนั้นก็จับอยู่อ่า
อยู่ไสบ่นี่
อุบล
เออ
อยู่วัดอย่างนี้เนาะจื่อบ่ได้
งบของงบคนละห้าร้อย
ขั้นต่ำหรือว่าสูงสุด
อยู่บ้านคุณนนท์บ่
บ่เกินบ่
อยู่บ้านคุณนนท์บ่
แม่นเนี่ยประมาณนี้แหละ
ไอเดีย
อันที่แม่พันออกมาไล่มาอัน พันหนึ่งบ่เพิ่นเอามาเฮ็ดใส่
อืม
ผู้ใดผู้นี้ได้ของเราโอ้ยมันโชคดีให้ ได้เงินพันหนึ่งเนาะ
ไอ้อยากได้น้อยไหน
ทุกคนในองค์กรใช่ไหม
สำหรับนะครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องนะครับ
แม่น จับ
จังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ